สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับวันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธียกฉัตรนะครับผม เจดีย์พระธาตุอินแขวนสองพี่น้องนะครับผม พระธาตุอินแขวนสองพี่น้อง ตั้งอยู่ที่ วัดองธินะครับผม วัดองธิ ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเมษายนพศสองห้าหกแปดที่ผ่านมานี่นะครับผม เวลา สิบสองนาฬิกาโดยประมาณยกฉัตรเจดีย์สองพี่น้องขึ้นสู่ยอดเจดีย์นะครับผมชมร่วมกันครับ ครับขณะนี้ญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านก็เตรียมพร้อมที่จะนำสายโยงเพื่อจะยกฉัตรขึ้น เจดีย์พระธาตุอินแขวนนะครับผม ส่วนญาติโยมที่ยืนเรียงแถวไปนู้นเลยครับยาววันนี้วัดแตกเลยครับคนมากมายญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านเดินทางหลั่งไหลมาที่วัดองธิแห่งนี้เพื่อร่วมกิจกรรมงานบุญพิธียกฉัตรขึ้นพระธาตุอินแขวนสองพี่น้องครั้งนี้ด้วยนะครับผม ชมร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิดีใจกับหลวงพ่อด้วยนะครับดีใจกับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านที่ได้ ยกฉัตรขึ้นสู่ยอด พระธาตุอินแขวนทั้งสองที่เลยนะครับผมวันนี้เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับที่เห็นชุดแต่งกายเป็นสลงนี้ก็คือเป็นชาวไทยเชื้อสายมอญนะครับผม ได้ร่วมบุญร่วมกุศลพร้อมกับชาติพันธุ์เพื่อนบ้านของเมียนมาด้วยนะครับผมที่เข้ามาร่วมบุญร่วมกุศล เป็นนิมิตหมายที่ดีได้ร่วมกิจกรรมพิธียกฉัตรขึ้นสู่พระธาตุอินแขวนสองพี่น้องครั้งนี้ ดีใจกับหลวงพ่อด้วยนะครับดีใจกับประธานฝ่ายเจ้าภาพที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันครั้งนี้ด้วยนะครับ ชมร่วมกันนะครับพิธีการนั้นเริ่มขึ้นแล้วครับพิธียกฉัตรได้ยกไปเป็นบางส่วนแล้วส่วนที่เหลือก็ยังรอกระเช้าที่โยงขึ้นไปที่องค์พระธาตุอินแขวนนะครับผม ชมร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันนะครับ ครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ พระอธิการโทน สุยาโน ได้มากระซิบบอกว่า ยินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านที่เดินทางผ่านไปมา ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีแวะเข้าไปเยี่ยมชมวัดองค์ธิที่เป็นแลนด์มาร์คที่สวยงาม พร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆกราบไหว้ขอพร หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับญาติโยมสาธุชนทุกท่านเสมอเสมอนะครับผม ท่านก็จะได้รับวัตถุมงคล เป็นของพุทธคุณธรรมคุณติดไม้ติดมือเพื่อเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้และ เขาปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม อย่าลืมแวะเข้ามาวัดองค์ธินะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านเพื่อร่วมสร้าง สิ่งต่างๆที่เป็นสถุสถานของวัดเพื่อให้ลูกหลานได้กราบไหว้หรือเป็นสิ่งมงคลต่อชีวิตและครอบครัว กิจการงานรุ่งเรือง หน้าที่การงานเสริมยศเสริมลาภค้าขายร่ำรวยด้วยนะครับผม ขณะนี้ฝ่ายช่างก็ได้ยกขึ้นมาแล้วนะครับผม เป็นฉัตรนะครับที่ยกขึ้นไปสู่พระธาตุอินแขวนสองพี่น้องครับชมร่วมกันนะครับตอนนี้ส่วนนี้ไทยยืนอยู่มุมสูงของแลนด์มาร์คที่สวยงามที่สุดครับเป็นภูเขาทั้งลูกเลยนะครับผม ญาติโยมท่านใดหรือญาติพ่อแม่พี่น้องท่านใดอย่าลืมแวะเข้าไปนะครับวัดองค์ธิแห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คที่มีสายมูหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยต้อนรับท่าน กราบไหว้ขอพร เพื่อได้รับพรตามความปรารถนาด้วยนะครับผม ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับผม กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับชมร่วมกันครับ ครับอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายนะครับผม ว่ากิจกรรมครั้งต่อไปวัดองค์ธินี้จะมีกิจกรรม งานบุญต่างๆไทยยินดีตอบคอมเมนต์ให้ทุกทุกคอมเมนต์นะครับผม ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับสำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับ อย่าลืมกดคอมเมนต์มาทักทายนะครับว่าวัดองค์ที่จะมีกิจกรรมงานบุญครั้งต่อไปอะไรไทยยินดีตอบคอมเมนต์ให้ทุกทุกคอมเมนต์นะครับผม วัดองค์ทิ ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีสำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ขอลำลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ